สวัสดีครับวันนี้ผมพ่อครัวแมวนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ครับ ไปดูกันครับว่าพ่อครัวแมวมีบริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ยังไงครับไป วันนี้ลูกค้าสั่งชุดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน และให้เราจัดอาหารของพระสำหรับถวายเพลในรอบนี้ครับ เมื่อพระเริ่มสวด ผมและทีมงานก็จัดอาหารเป็นชุดๆสำหรับเตรียมถวายเพล พอพระสวดเสร็จลูกค้าก็สามารถยกอาหารประเคนได้เลย สะดวกและรวดเร็วถ้าใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่กับพ่อครัวแมว เมื่อจบพิธีสงฆ์แล้วลายบุฟเฟ่ที่เราเตรียมไว้ก็พร้อมให้บริการสำหรับแขกญาติพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้เลยครับ และนี่ก็คือผลตอบรับจากลูกค้าตัวจริงที่ใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ของพ่อครัวแมว และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะจัดเลี้ยงนอกสถานที่กับพ่อครัวแมว ก็สามารถติดต่อกับผมได้โดยตรงตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับผม